ลูก12นักษัตริย์ได้กลับทานทินหน้าแผ่นดินอันบวรและนครศรีแผ่นดินอันบวรและนครศรีที่แผ่นดินอันบวรและนครศรีเบญจมาสิเก่าและเรายินดีจะท่านี่ละคนไม่และใจงดงาม
จะท่านี่คนไม่ใจงดงามจะท่านี่คนไม่และใจงด
งาม ไหว้พระธาตุเมืองคอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ทิศไตรรงค์และครบองค์สาม
สี่ทิศไตรรงค์และครบองค์สามทั้งสี่ทิศไตรรงค์ครบองค์สาม
กลับมาแล้วพอเฮอจาตูคามลูกฟากน้ำไกรซ้อนอวยพรชัย
ฝากน้ำไกรซ้อนอวยพรชัยลูกฝากน้ำไกรซ้อนและอวยพรชัย
วิศิษฏ์วงศ์พงเผาเราลูกหลานได้กลับบ้านลำเนาผู้เข้าใหญ่
กลับบ้านลำเนาและภูเขาใหญ่กลับบ้านลำเนาและภูเขา
ใหญ่ไหว้หลักเมืองเรื่องฤทธิ์อิทธิชัยผู้เป็นใหญ่แห่งกษัตริย์จักรวาลผู้เป็นใหญ่แห่งลากจักรวาล
ผู้เป็นใหญ่แห่งลากจักรวาล
พ่อวันทาคนดีเมืองซีปราดประวัติศาสตร์นานยาวและคนกล่าวขาน
ประวัติศาสตร์นานยาวคนกล่าวขานประวัติศาสตร์นานยาวและคนกล่าวขาน
ไว้จะคุณตั้งคูและผู้ทรงชาญฮลูกล้านผู้ว่าและมาข้อพร
นี่ลูกล้านผู้ว่ามาข้อพรนี่ลูกล้านผู้ว่าและมาข้อพร
ลูกไกรซ้อนวิศิษฏ์วงศ์โคงนอมฮัดเบื้องพระบาทบิตุรงค์พอทรงซ้อน
เบื้องบาทบิตุรงค์และพอทรงซ้อนและเบื้องบาทบิตุรงค์และพอทรง
ซ้อนทั้งครูบาอาจารย์และทั่วเมืองคอนก้มโยกอนยกฮัดและสวัสดี
ก้มโยกอนยกฮัดและสวัสดีก้มโยกอนยกฮัดและสวัสดี
ไหว้พี่น้องทุกคนและชนทั้งหลายทั้งยิ่งชายใกล้ชิดละมิตรทวนที่
ทั้งยิ่งชายใกล้ชิดละมิตรทวนที่ทั้งยิ่งชายใกล้ชิดละมิตรทวน
ที่นี่ไกรซ่อนผู้ว่ามาแล้วพี่ให้โชคดีไอ้ไข่มาชัยโย
ให้โชคดีเมื่อในไข่และมาชัยโยให้โชคดีเมื่อในไข่และมาชัยโย
รักน้องซ่อนอย่าเอิ้นห้างมาทางนี้สร้างธานีรวมสุขกันทุกโม
สร้างธานีรวมสุขและกันทุกโมสร้างธานีรวมสุขและกันทุกโม
ตั้งเข้าป่านาเลและมีดีโชให้พินโยคูฟ้าและสถาพร
ให้พินโยคูฟ้าและสถาพรให้พินโยคูฟ้าและสถาพร
23 อำเภอและถือว่าเติบให้อิ่มเอิบสุขโขและสโมสร
อิ่มเอิบสุขโขและสโมสรให้อิ่มเอิบสุขโขและสโมสร
ฝากสำเนียงว่าที่และแค่นี้ก่อนฝากไกรซ่อนผู้ว่าและมาฝากตัว
ไกรซ่อนผู้ว่ามาฝากตัวฝากไกรซ่อนผู้ว่าและมาฝากตัว ครับมาทางนี้ครับทางนี้ปั๊บ นี่เลยครับนี่เลยครับปั๊บปั๊บปั๊บ
นายกกองกระบือ
ป่าไม้ที่เราจะเป็นคือหมู่บ้านตำบลนั้น
ก็ต้นดินเล่ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยขนาดหนัก
จากเล่
งดงามของ ลุ่มน้ำปากพนังที่ท่านเชิญนะครับ
ด้วยสวัสดีต้อนรับสู่อารยธรรมแห่งสายน้ำ